เทรนด์กลยุทธ์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ การกลับมาของกองหน้าหมายเลข เก้า การเพรสซิ่งแบบกดดันทุกผู้เล่นและจุดโทษเท้าซ้ายสุดแม่นยำ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง HYDRO SPORT ที่จะมาวิเคราะห์เรื่องราวฟุตบอล ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ปิดฉากพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ สี่ สมัยซ้อน และไม่มีการพลิกผันในนัดสุดท้าย ฤดูกาลนี้จัดเต็มไปด้วยกลยุทธ์สุดแยบยล ทั้งการต่อบอลสั้นและการเพรสซิ่งสูงยังเป็นที่นิยม ไปจนถึงสถิติการยิงประตูจากจุดโทษที่สูงที่สุด เทคนิคการเล่นของกองหน้าสไตล์เก่าก็ถูกปรับโฉมใหม่ และทีมต่างๆยังคงไว้วางใจนักเตะดาวรุ่ง พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ทำลายสถิติจำนวนประตูรวมสูงสุดอีกครั้งแบบถล่มทลาย ด้วยการยิงกันถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ประตู มากกว่าฤดูกาลก่อนที่ทำได้ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด ประตู และเป็นอัตราการทำประตูต่อเกมสูงสุดถึง สามจุดสองแปด นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แม้จะมีประตูเกิดขึ้นมากมาย แต่ก็ไม่ได้เกิดจากกองหน้าจอมถล่มตาข่ายเพียงอย่างเดียว มีเพียง สาม คนที่ยิงได้เกิน ยี่สิบ ประตูเท่านั้นนั่นอาจเป็นเพราะการยกระดับฝีเท้าของเหล่าตัวรุกริมเส้น กองกลางตัวรุกที่เติมเกมได้ดี และตัวสำรองมีส่วนร่วมในการทำประตูมากขึ้น รวมถึงเวลาทดเจ็บที่เพิ่มขึ้น บวกกับสไตล์การเล่นที่เน้นการบุกหนักของเหล่ากุนซือก็มีส่วนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรีที่ขึ้นลายสูง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ของอังเก้ปอสเตโคกลูที่ใช้งานฟูลแบ็กราวกับเป็นหมายเลขสิบ หรือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่เน้นการบุกขึ้นจากแดนหลังเพื่อล่อให้คู่แข่งเพรส สไตล์เหล่านี้สร้างโอกาสทำประตูได้มากกว่าก็จริง แต่ก็ทำให้เสียประตูได้ง่ายด้วย ทั้ง สาม ทีมนี้เป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด ทีมที่เสียประตูเกิน ห้าสิบ ลูกในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ สอดคล้องกับสถิติประตูที่พุ่งสูงขึ้น ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจ คือโอกาสของเหล่ากองหลังดาวรุ่งที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ได้ลงเล่นเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า อาจจะไม่สามารถสรุปได้โดยตรง แต่ประสบการณ์ที่น้อยกว่าอาจส่งผลต่อความผิดพลาดเหล่านี้ได้เหมือนกัน แมนเชสเตอร์ซิตี้สร้างสถิติสุดเหนือ พวกเขาเป็นทีมแรกในพรีเมียร์ลีกที่จบฤดูกาลด้วยอัตราการผ่านบอลสำเร็จเฉลี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงโค้งสุดท้ายพวกเขายังชนะ เก้า นัดรวด ยิงอย่างน้อย สอง ลูกทุกนัด และปิดฤดูกาลด้วยการผ่านบอลสำเร็จถึง เก้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ กับเวสต์แฮม ซึ่งเป็นอันดับ สอง รองจากเกมเหย้ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ เก้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปิดฉากด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของโรดรี ที่ยิงประตูชัยและยังเป็นคนที่ผ่านบอลสำเร็จมากที่สุดในสนามถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครั้ง แต่สถิตินี้ไม่ติดแม้กระทั่ง สี่สิบ อันดับแรกของนักเตะที่มีการผ่านบอลมากที่สุดต่อเกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และหากขยายไปถึง หนึ่งร้อย อันดับแรก เราจะเห็นชื่อนักเตะจากฟูแล่ม ไบรตัน แอสตันวิลล่า และนิวคาสเซิลอยู่ในลิสต์ด้วย ชัดเจนว่ายุคที่การครองบอลเป็นเอกสิทธิ์ของแค่บิ๊กซิกนั้นได้หมดไปแล้ว เทรนด์การเล่นในลีกก็เปลี่ยนไป ทีมต่างๆ เน้นเล่นเกมรุกที่รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม โดยมีสถิติการโยนบอลจากมือผู้รักษาประตู ที่ระยะเกิน สี่สิบ หลาในเกมรุก และลูกตั้งเตะลดลงต่ำสุดถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ และ สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เมื่อเทียบกับฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด และหากพูดถึงยุคที่กองหน้าหมายเลข เก้า ที่หายไปพักหนึ่ง ตอนนั้นเหล่ากุนซือต่างคลั่งไคล้กับ False Nine หรือเอาปีกไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า พวกนี้เก่งเรื่องการถอยลงมาต่ำ เติมเต็มแดนกลางและเชื่อมเกมได้ดีกว่า แต่สุดท้ายแล้วกองหน้าตัวเป้าก็กลับมาและปรับตัวได้มากขึ้น ถึงแม้การเล่นแบบวางบอลยาว และโหม่งบอลต่อจะลดลง แต่กองหน้าตัวเป้าสายบู๊ และกองหน้าตัวใหญ่สายพละกำลังที่เล่นกับแนวรับสุดท้าย ยังพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขายังคงมีประโยชน์ในเชิงแท็กติกเสมอ ด้วยแท็กติกการเพรสซิ่งสูงของหลายๆทีม บางทีมประกบตัวต่อตัวเลยด้วยซ้ำ ทำให้กองหน้าที่ตัวใหญ่และแข็งแกร่งกลายเป็นตัวจบสกอร์ที่สำคัญ เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ทั้ง เจ็ด ทีมหัวตารางพรีเมียร์ลีกล้วนมีกองหน้าที่ยิงได้เกิน สิบห้า ลูก ทั้งลีกยังมีลูกโหม่งในเกมรุกเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบห้า ลูก จากเดิมที่เคยอยู่แค่ เจ็ดสิบห้า ลูกใน สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา หากดูอันดับจ่ายแอสซิสต์กับดาวซัลโว จะเห็นว่าสูตรสำเร็จมักจะเป็นปีกตัวเก่งหรือหมายเลข สิบ ที่ปั้นเกมให้กับกองหน้าหมายเลข เก้า อย่างลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธใช้การเปิดบอลจากปีกให้กองหน้าหมายเลข เก้า เป็นหลัก ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ส เวสต์แฮม ไบรตัน และลูตัน ใช้เพลย์เมคเกอร์ปั้นเกมให้กองหน้าจากตรงกลางสนาม อีกเรื่องที่พอจะเห็นได้ชัด การเพรสซิ่งสูงกลายเป็นแท็กติกยอดนิยมในพรีเมียร์ลีก แม้จะสร้างโอกาสทำประตู แต่ก็ต้องแลกมาด้วยพละกำลัง ทีมจำเป็นต้องมีผู้เล่นสำรองที่มีคุณภาพเพียงพอเพื่อรักษาระดับการเล่นนี้ อย่างในเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์ใช้แท็กติกเพรสซิ่งแบบตัวต่อตัว ซึ่งเป็นวิธีที่ทีมส่วนใหญ่ปรับเปลี่ยนมาจากการตั้งรับแบบบล็อกกลางสนาม อีกหนึ่งตัวอย่างที่ใช้แท็กติกเพรสซิ่งแบบตัวต่อตัวที่น่าสนใจ ในเกมที่ไบรตันบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ส ยานพรฟานเฮกเก้กองหลังตัวกลางของไบรตัน ตามประกบเจมส์แมดดิสันขึ้นไปถึงครึ่งสนาม ทำให้ทีมของอังเก้โปสเตโกกลูใช้ผู้เล่นกองกลางวิ่งทะลุช่องกลางสนามได้อย่างง่ายดาย เพราะไบรตันดันให้ยานพรฟานเฮกเก้ขึ้นไปสูงมากจนเกินไป แต่ไม่ใช่แค่ทีมใหญ่ที่เพรสซิ่งสูงเท่านั้น ยังมีทีมเซอร์ไพรส์ที่ใช้กลยุทธ์กดดันสูงอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในนั้นคือบอร์นมัธ ทีมที่ทำประตูจากการแย่งบอลในพื้นที่ สาม หน้าประตูได้มากถึง เก้า ประตู ตัวอย่างที่ชัดเจนคือประตูแรกในเกมเยือนไบรตัน โดมินิกโซลันเก้ ยิงประตูหลังจากไรอันคริสตี้ เข้ากดดันจนสามารถบล็อกการส่งบอลของบาร์ตเฟอร์บรูเกน ผู้รักษาประตูไบรตันได้สำเร็จ หากพูดถึงเรื่องการยิงจุดโทษ ในฤดูกาลนี้อัตราการยิงจุดโทษเข้าประตูพุ่งสูงถึง แปดสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยยิงเข้าไปถึง เก้าสิบหก ลูกจากทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด ลูก และเป็นการยิงจุดโทษจากเท้าซ้ายมากถึง สี่สิบสี่ ลูก เป็นประตูถึง สี่สิบเอ็ด ลูก รวมถึงทั้ง เก้า ลูกของโคล พาลเมอร์ดาวรุ่งจากเชลซี ที่สร้างสถิติใหม่ในฐานะผู้เล่นที่ยิงจุดโทษเข้ามากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลเดียว โดยไม่พลาดสักลูก และเขายังทำให้เห็นถึงความสมดุลที่ยอดเยี่ยมของผู้ยิงจุดโทษ นั่นคือมีลูกยิงที่หลากหลายเพื่อไม่ให้ผู้รักษาประตูอ่านทางได้ ขณะเดียวกันก็สามารถยิงเข้าได้อย่างสม่ำเสมอ ด้วยลูกยิงประจำตัวที่มุมล่างขวา ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ